สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 3 กรกฎาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าสมรภูมิรบในเมืองลีซีซานเมืองในแคว้นลูฮานทางตะวันออกของประเทศยูเครนระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดโดยล่าสุดนั้นรัสเซียสามารถรุกคืบยึดพื้นที่ได้มากขึ้น ขณะที่ทางด้านที่ปรึกษาของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนยอมรับว่าเมืองลีซีซานนั้นอาจตกไปอยู่ในมือของกองทัพรัสเซีย ตามรายงานข่าวนั้นระบุนะครับว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียในลูฮานเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองลีซีซานเอาไว้ได้แล้วแต่ยังไม่สามารถปลดปล่อยเมืองทั้งเมืองได้ ขณะที่สื่อรัสเซียนั้นเผยแพร่ภาพของกองทัพลูฮานเดินขบวนโบกธงบนถนนในเมืองลีซีซานพร้อมกับตะโกนกู่ร้องขณะที่โฆษกกองทัพยูเครนระบุเมืองยังอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังของยูเครน ขณะที่ทางด้านโอเล็กไซอาเรสตอวิชที่ปรึกษาเซเลนสกี้นั้นระบุว่ากองทัพรัสเซียสามารถข้ามแม่น้ำเซเวอร์สกี้โดเนสและรุกคืบเข้าสู่เมืองจากตอนเหนือได้แล้วและเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจนและอาจเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างจะชัดเจน 1-2 วันนี้ ทั้งนี้รัสเซียยึดเมืองเซเวโรโดเนสเมืองซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกับเมืองลีซีซานไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรุกคืบต่อเนื่องมายังเมืองลีซีซานดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในขณะที่ฝากฝั่งของรัสเซียเองนั้นก็ถูกตอบโต้เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าย่านที่พักอาศัยในเมืองเบลโกรอดของประเทศรัสเซียเมืองที่มีอาณาเขตติดชายแดนกับยูเครน ในช่วงเช้าของวันที่ 3 กรกฎาคมนั้นมีรายงานนะครับว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ มีผู้ที่เสียชีวิต 3 รายโดยรายงานระบุว่า เหตุระเบิดนั้นเกิดขึ้นหลายครั้งติดต่อกันนะครับด้านผู้ว่าเมืองเบลโกรอดเปิดเผยผ่านเทเลแกรมว่ามีอาคารที่พักอาศัยอย่างน้อย 11 หลัง และบ้านเรือนประชาชนอีก 39 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายในจำนวนนี้ 5 หลังนั้นถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิงตามรายงานระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 4 รายและก็อีก 2 รายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลในจำนวนนี้เป็นเด็กวัย 10 ขวบรวมอยู่ด้วยนะครับทั้งนี้เมืองเบลโกรอดเป็นเมืองที่มีประชากรราว 400,000 คนอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนไปทางเหนือราว 40 กิโลเมตรเท่านั้นโดยนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก็เกิดเหตุโจมตีเมืองเบลโกรอดหลายครั้งด้วยกันโดยทางการรัสเซียกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นฝีมือของกองทัพยูเครนนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เมืองเบลโกรอดนั้นก็ถูกโจมตีในเรื่องของคลังเก็บน้ำมันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นการโจมตีเข้าสู่ที่พักอาศัยทำให้บ้านเรือนจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็เกิดไฟไหม้นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นก็ดูท่าทีแล้วไม่น่าจะสงบได้ง่ายๆเพราะว่าต่างฝ่ายนั้นต่างตอบโต้แล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะช่วงชิงชัยชนะในศึกนี้กันทั้งคู่ครับ